ค่ะวันนี้นะคะก็ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะที่สอบถามเข้ามาในเรื่องของการที่ หลังจากที่สมัครมาเป็นหุ้นส่วนกับธุรกิจ Joy and Coin แล้วเนี่ยจะได้รับรายได้กันยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เอื้อจะมาแนะนำให้กับทุกคนได้เข้าใจกันนะคะ โดยรายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาได้อย่างไรนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเราก็จะต้องทำบัตรส่วนลดตลอดชีพนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท เราก็จะได้รหัสสมาชิกมานะคะ และหลังจากนั้นนะคะเราก็ซื้อสินค้าอะไรก็ได้ใน บริษัทของเรานะคะซึ่งมีอยู่หลายกลุ่มหลากหลายเลยนะคะอย่างที่เคยแนะนำไปนะคะซื้อให้ครบ สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนนะคะเราก็จะได้มาหนึ่งหุ้นส่วน และหลังจากนั้นนะคะเราก็แนะนำเพื่อนแนะนำญาติมาซื้อ ในห้างของเราเองนะคะอย่างน้อยสองคนนะคะ ซ้ายและขวานะคะ เป็นการขยาย เครือข่ายผู้บริโภคออกไปนะคะ แล้วก็ขยายเครือข่ายผู้บริโภคขนาดใหญ่ร่วมกับทีมแล้วก็ในระบบนะคะเข้ามาเทรนนิ่งเรียนรู้ในระบบของเรานะคะ หลังจากนั้นเราขยายไป บอกต่อไปนะคะจากสองคนก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยคนเป็น หนึ่งพัน คนเป็น หนึ่งหมื่น คนภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนะคะถ้าเกิดเรา ขยายเครือข่ายไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะเริ่มต้นด้วยอะไรนะคะเราก็เริ่มต้นจากบริษัทของเรานะคะที่มีทั้งสินค้ามีทั้งระบบ ต่างๆให้กับเราพร้อมนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของสาขาต่างๆที่มีอยู่ทั่วประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะ และก็ทีมนะคะหรือผู้แนะนำของเรานะคะเพราะว่าธุรกิจนี้เราไม่สามารถสำเร็จได้ด้วยตัวเราคนเดียวเราก็ต้องอาศัยทีมนะคะการทำงานเป็นทีม และ ตัวหลักเลยก็คือตัวเรานะคะถ้าเกิดบริษัทดีทีมดีแต่ตัวเราไม่ลงมือทำธุรกิจก็ไม่สามารถสำเร็จไปได้นะคะ เริ่มจากที่ทุกท่านนะคะมาซื้อสินค้าบริโภครวมให้ได้ สามพันยี่สิบห้า คะแนน สามพันแปดร้อยยี่สิบห้า คะแนนอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะคะเราก็จะได้เป็นหุ้นส่วน กับ Joy and Coin นะคะหนึ่งหุ้นส่วนธุรกิจ ก็สามารถสร้างรายได้ถึงหกช่องทางบวกสองผลประโยชน์นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งการสร้างรายได้นะคะในแผนรายวันนะคะ เราก็จะมีจ่ายแบบรายวันด้วยเนี่ยหนึ่งหุ้นส่วนนะคะ สามารถสร้างรายได้วันละ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ โดยธนาคารกรุงเทพและธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ จะเป็นคนที่โอนเงินเข้าบัญชีให้กับเรานะคะ อยู่ที่ว่าตอนเราสมัครเนี่ย เราใช้ หลักฐานการสมัครเป็นธนาคารกรุงเทพหรือไทยพาณิชย์นะคะ สองธนาคารยักษ์ใหญ่นี้นะคะ ก็เป็นคนโอนเงินให้กับเรานะคะ ทีนี้หลังจากนั้นเราก็เรียนรู้อยู่ในระบบเริ่มแนะนำสองคนแรกเลยนะคะ เพราะว่าธุรกิจนี้อย่างที่บอกว่าใช้แผน Binary นะคะ แล้วก็เพียงแค่บริหารสองสายงาน ซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ทำงานกับคนสองคนเท่านั้นนะคะ ซ้ายเราอาจจะแนะนำญาตินะคะ ให้มาร่วมธุรกิจกับเรา สร้างเครือข่ายกับเรานะคะ ญาติก็ลงหนึ่งหุ้นเหมือนกับเรานะคะ เราก็นับเป็นผลงานเราก็คือหนึ่งคู่อ่าหนึ่งหุ้นหุ้นส่วนนะคะ ได้หนึ่งหุ้นส่วนตรงนี้ ทางขวาเราก็แนะนำเพื่อนนะคะ เรามีเพื่อน เรามีญาตินะคะ เราก็แนะนำสิ่งดีๆให้กับเขาไป เขาก็ลงหนึ่งหุ้นนะคะ นับผลงานให้กับเราเป็นหนึ่งเหมือนกันนะคะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งจับคู่นะคะ ได้หนึ่งคู่ บริษัทจ่ายโบนัสให้กับเราคู่ละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็เราก็รับรายได้ในส่วนนี้ หนึ่งพัน บาทเลยทันทีนะคะ ในส่วนของรายได้แผนรายวัน หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเรียนรู้ช่วยกันนะคะ ขยายอยู่ในระบบจากหนึ่งแตกสอง จากสองแตกสี่ จากสี่แตกแปด ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการแตกแบบทวีคูณไปเรื่อยๆ โดยการทำงานร่วมกับญาติร่วมกับเพื่อนนะคะ โดยสอนให้ญาติของเราเนี่ยขยายต่อทำงานเป็นให้เข้าใจอยู่ในระบบนะคะ ญาติก็ไปบอกต่อซ้ายและขวาเช่นเดียวกับเรานะคะ ญาติก็แนะนำก แนะนำขอ ญาติก็ได้ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง ญาติรับไป หนึ่งพัน บาท ทีนี้ผลงานของญาติที่แนะนำไปเนี่ย อย่างที่เคยบอกว่าเรารับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกชั้น ญาติแนะนำมาสองใช่ไหมคะ นับเป็นผลงานให้กับเรา สอง จี ดี เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เพื่อนเขาก็อยากที่จะบอกต่อนะคะเขาก็บอกต่อซ้ายหนึ่งคนเป็นคอ ขวาหนึ่งคนเป็นงอนะคะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเพื่อนก็รับไป หนึ่งพัน บาทใช่ไหมคะ ส่วนตัวเราคอและงอเป็นใต้องค์กรเรานะคะ เราก็รับไปสอง จี ดี นะคะ ซ้ายสองขวาสองบริษัทจ่ายคู่ละ หนึ่งพัน อย่างนี้เราได้เท่ากับสองคู่นะคะ รับไปเลย สองพัน บาทนะคะ ส่วนก เขาก็ไปขยายต่อนะคะ ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเช่นกันใช่ไหมคะ ขอก็ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง แต่ว่าซ้ายหนึ่งขวาหนึ่งเนี่ยเกิดเป็นสี่คนใช่ไหมคะ ตรงนี้อยู่ใต้องค์กรเราก็นับให้กับเราเป็นผลงานเราสี่นะ คอเนี่ยไปแนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง งอก็แนะนำซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง รวมแล้วเป็นสี่คน นับเป็นผลงานเรา ซ้ายสี่ขวาสี่ เราจับคู่ได้ทั้งหมด สี่คู่ รับไป สี่พัน บาทนะคะ ต่อไปก็คนนี้เขาก็อยากจะขยายต่อใช่ไหมคะ แต่ละคนแนะนำแค่ซ้ายหนึ่งขวาหนึ่ง เกิดเป็นองค์กรขึ้นนะคะ เป็นแปด ซ้ายแปดขวาแปด เรารับ แปดพัน วันนี้อ่ะฝั่งซ้ายญาติเขาขยายกันไปได้มา สิบห้า จี ดี นะคะ สิบห้า คน สิบห้า หุ้นส่วน ขวาเพื่อนนะคะ เขาก็ไปขยายบอกต่อได้มา สิบห้า จี ดี หรือ สิบห้า หุ้นส่วน เป็นผลงานของเราทั้ง สิบห้า เลยนะคะ ไม่ว่าใครในใต้องค์กรของเราขยายบอกต่อไปเนี่ย เป็นผลงานของเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซ้าย สิบห้า ขวา สิบห้า วันนี้เรารับไปเลยทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าเกิดเราสามารถแนะนำแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกวัน ได้วันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเนี่ย เดือนหนึ่งนะคะ คูณเข้าไปนะ เราสามารถสร้างรายได้ถึง สี่แสนห้าหมื่น บาทเลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยทำให้ญาติทำให้เพื่อนทำงานเป็นหรือเปล่านะคะ เข้าใจอยู่ในระบบ แล้วก็สามารถขยายองค์กรต่อไปได้หรือเปล่านะคะ เรียนรู้อยู่ในทีมขยายอยู่ในระบบ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ หากทางซ้ายเราสามารถสร้าง จี ดี ได้ครบ หกร้อย จี ดี ขวาสร้างได้ หกร้อย จี ดี คือ อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ทำงานคนเดียวนะคะ เราทำงานเป็นทีม ทีมช่วยกัน เราสอนญาติให้ทำงานเป็น เพื่อนทำงานเป็น ขยายไปครบซ้าย หกร้อย ขวา หกร้อย เราขึ้นตำแหน่งเป็น manager นะคะ นับต่อไปให้ครบ หนึ่งพันแปดร้อย จี ดี ทางซ้าย หนึ่งพันแปดร้อย จี ดี ทางขวา เราขึ้นตำแหน่งเป็น Director และนับต่อไปนะคะ โดยไม่ต้องแบบนับจากศูนย์ นับต่อไปจาก หนึ่งพันแปดร้อย นี่แหละ ให้ครบ สี่พันสองร้อย จี ดี ทางขวา ทางซ้าย แล้วก็ สี่พันสองร้อย จี ดี ทางขวา เราขึ้นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทก็คือเป็น President นะคะ ก็จะได้รับรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นรายได้ประจำตำแหน่ง หรือว่าส่วนแบ่งทางประจำตำแหน่งของเรานะคะ โดยแบ่ง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี ทั่วโลกนะคะ ถ้าเราเป็น Manager ก็รับมา หนึ่ง point Director รับมา สาม point President รับมา เจ็ด point นะคะ ซึ่งตรงนี้จำกัดวงเงินแต่ละตำแหน่งนะคะ ก็คือถ้าเป็น Manager รับรายได้ในช่องทางนี้ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะต่อเดือน ถ้าเป็น Director สาม point เนี่ยไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อเดือน แล้วก็ President นะคะ เจ็ด point ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อเดือน อันนี้ก็เป็นอีกรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ นอกจากแผนรายวันที่เอื้อยอธิบายเมื่อกี้แล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนแบ่ง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของ พี วี ทั่วโลกนะคะ และนอกจากนั้นเมื่อเราขึ้นตำแหน่งเป็น เอ็ม ดี พี แล้วนะคะ ก็ยังมีฟรีในส่วนของประกันนะคะ หนึ่งล้านบาทให้ด้วย และก็ฟรีการท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ อย่างน้อยปีละสองครั้ง กินหรูอยู่สบายเลยนะคะ กับ J N C และก็ที่สำคัญเลยนะคะ ที่เรามุ่งมั่นทำทุกวันนี้ก็เพื่อสร้างรากฐานและก็ความมั่นคงให้กับลูกหลานของเรา เพราะธุรกิจ J N C สามารถตกทอดเป็นมรดกให้กับลูกหลานของเราได้นะคะ สมมติว่าเราขึ้นตำแหน่ง เอ็ม ดี พี แล้วเนี่ย เราเกิดตายไปเสียชีวิตนะคะ เราได้ตำ- ตำแหน่งมาแล้วเนี่ย ตำแหน่งนี้ไม่หายไปไหนนะคะ เราสามารถส่งมอบทายาทได้นะคะ เป็นมรดกทางตำแหน่งได้ เป็นมรดกทางรายได้ได้ เรารับเดือนละแสน ลูกเราก็รับต่อได้นะคะ ก็เป็นความมั่นคงนะคะ ของธุรกิจ J N C ของเรานะคะ นอกจากมีแผนรายวัน มีการเงินประจำตำแหน่งนะคะ แต่แล้วนะคะ เราก็ยังมีในการจ่ายแผนรายเดือนให้ด้วยนะคะ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกชั้นลึกลงไปนะคะ หกสิบ ชั้นลึกเนี่ย เราจ่ายให้ สองเปอร์เซ็นต์ จากการที่เราสร้างเครือข่ายผู้บริโภคขึ้นมานะคะ ใครก็ตามที่อยู่ใต้องค์กรเราเนี่ยซื้อสินค้าอะไรเข้ามาเนี่ย เราก็สามารถได้รับส่วนแบ่งตรงนี้ สองเปอร์เซ็นต์ หกสิบ ชั้นลึกนะคะ โดยจ่ายให้ทุกวันที่แปดนะคะ ก็เป็นรายได้รายเดือนนะคะ เห็นไหมคะว่ารายได้แผนของเราเนี่ยไม่ได้ยากยุ่งยากเลยนะคะ ก็ลองศึกษากันดูนะคะ เพราะว่าตัวอย่างของผู้ที่สำเร็จเนี่ยก็มีให้เห็นมากมาย อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในการงานประกาศเกียรติคุณ เอ็ม ดี พี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็คนที่ขึ้นตำแหน่ง Manager มีเข็มหน้าตาแบบนี้นะคะ Director President เราเรียกว่า เอ็ม ดี พี เนี่ย นอกจากจะได้ในส่วนของรายได้ประจำตำแหน่งแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของโบนัสรายไตรมาสกับรายปีด้วยนะคะ ก็คือคิดจาก หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของ พี วี รวมทั่วโลก ซึ่งรายได้รายไตรมาสกับรายปีนี้เนี่ยเราไม่จำกัดวงเงินนะคะ Manager เนี่ยก็รับไปหนึ่ง point Director รับไปสาม point แล้วก็ President รับไปเจ็ด point อย่างเช่นสมมุติว่า รา พี วี ทั่วโลก คิดมาแล้วได้ประมาณอ่าล้านหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะล้าน พี วี เราก็เอาหนึ่งล้านเนี่ยมาเป็นก้อนหนึ่งแล้วก็แบ่งเป็นส่วนๆนะคะ Manager ก็แบ่งไปส่วนหนึ่งก็คือรับไป อ่า หนึ่งล้านหนึ่งส่วนนะคะก็เป็นหนึ่งแสน Director ก็ก้อนก็เป็นสามแสนอย่างเงี้ยค่ะ President ก็เป็น เจ็ดแสนคือเป็นส่วนๆนะคะตรงนี้ก็แบ่งกันแล้วก็ รับรายรายได้กันไป ตามนี้เลยนะคะ ยิ่ง พี วี ยอดขายทั่วโลกทั่วโลกนะคะ มากขึ้นเท่าไหร่นะคะเราก็จะได้รับในโบนัสส่วนนี้นะคะ มากขึ้น ตามตัวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นแผน คร่าวๆนะคะที่จะอธิบายให้กับผู้สนใจทุกคนหรือว่าเพื่อนๆที่สงสัยนะคะได้เข้าใจกัน นะคะ หากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามกับเอื้อโดยตรงได้นะคะก็ยินดีตอบคำถามให้กับนักธุรกิจและก็ผู้สนใจทุกคนนะคะวันนี้ต้องก็ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ